จะถอนหญ้าช่วยเหรอ เออมา ขอมือหน่อย ให้กำลังใจหน่อยเร็ว ขอมือหน่อย เร็ว มา
ป่าเมฆอีกน้ำไม่ทานตะวันอีกน้ำไม่ทานตะวัน ทานตะวัน ป่าเมฆอีกน้ำไม่ทานตะวันอีกน้ำไม่ทานตะวัน ทานตะวันฟาร์มตั้งอยู่ยังบ้านทานตะวันอยู่ยังบ้านทานตะวัน ตำบลนาคำอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะนะทุกคนทุกท่าน ตั้งชื่อว่าไร่ทานตะวัน แต่ไม่ได้ปลูกแบบทานตะวัน เพราะเราปลูกผสมผสานพืชเชิญเดียวขอบายแล้วกัน พริกมะเขือตะไคร้ข้าวหัวมันปลูกสมุนไพรพืชผักพื้นบ้านเราปลูกกล้วยปลูกมะม่วงไว้ทาปลูกไม้ป่าที่เอาไว้สร้างบ้านพยุงพยอมะขามโมไม้แดงเกตแดงราชพฤกษ์ไม้สะทองประดูสะทอนมาหอบกานียังหน้าอย่างแดงตะเคียนทอง สัตว์เดาต้นต้นต้นกามปูยางเกียงยางตัวไม้มาริกระทินเทพาโนตรีกับพี่นางนวลกับพี่เขาควายไม้เต็งไม้รังไม้ชิงชัน ทานตะวันป่าเมฆอีกน้ำไม่ทานตะวันเมฆอีกน้ำไม่ทานตะวัน
มาทำงาน เร็ว นั่งลง ทำงานช่วยแม่นี่ลูก
ทานตะวัน ป่าเมฆอีกน้ำไม่ทานตะวันเมฆอีกน้ำไม่ทานตะวัน
เร็ว จะถอนหญ้าช่วยเหรอ
ทานตะวัน ป่าตั้งอยู่ยังบ้านทานตะวันมันอยู่ยังบ้านทานตะวันตำบลนาคำ
จะถอนหญ้าช่วยเหรอ
อุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะนะทุกคนทุกท่าน
เออ มา ขอมือหน่อย
ไม่ได้ปลูกดอกทานตะวันแต่ว่าเราปลูกผสมผสาน
ให้กำลังใจหน่อยเร็ว ขอมือหน่อย เร็ว
ปลูกมะพร้าวมะขามเปรี้ยวมะขามหวานปลูกไผ่สังมนที่ลำไผ่แสนทนทานปลูกไผ่เลี้ยงไผ่กินสูงไผ่อมหวานปลูกผลไม้ให้มีกินตามฤดูกาล
ข้างนั้น ข้างนั้น ข้างนี้เร็ว เร็ว เอาไฟ ไฟ เออ
ส่วนมะนาวมะละกอก็มีไว้ติดบ้านปลูกไผ่ป่าที่เอาไว้สร้างบ้านพยงพยอมมะขามตะวันแต่ว่าเราปลูกผสมผสานปลูกมะพร้าวมะขามเปรี้ยวมะขามหวานปลูกไผ่สร้างมนที่ลำไผ่แสนทนทาน
ไฟข้างนั้น ไฟได้ข้างเดียวเหรอ ฮะ เป็นกำลังใจให้หน่อยโอ้ ยไฟ ไฟอีกที อีกทีนะ อืม
ปลูกไผ่เลี้ยงไผ่กินสูงไผ่บหวานปลูกผลไม้ให้มีกินตามฤดูกาลส่วนมะนาวมะละกอก็มีไว้ติด
โอ้ พระเอกมาให้กำลังใจเว้ย
สวัสดีทุกทุกท่านครับ
บ้าน ปลูกไม้ป่าที่เอาไว้สร้างบ้าน
พบกันอีกเช่นเคยครับ กับ THANTAWAN Farm ไร่ทานตะวันของเราครับ พบกันครั้งนี้เป็น อี พี ที่ สามสิบห้า แล้วครับ
พยุงพยอมมาข้ามโอมไม้แดงเกตแดงราชพฤกษ์ไม้สักทอง
ดูลูกค้าด้วยนะ
บรรยากาศที่สวนช่วงเย็นๆครับ
มาดูสาทองมหากานียังนายยางแดงตะเคียนทอง
พาทุกท่านมา ถอนหญ้าครับ
สะเดาสด
เป็น
มะขามปูยางเพียงยางพวงมะลิกระทินเทพา
แปลงไผ่สร้างมน นะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมีไม้ป่าแซมอยู่
กับพี่เขาควายไม่เต็งไม่รังไม่ชิงชัน
ระหว่างกลาง ของต้นไผ่ ไผ่สร้างมวล ตรงนี้ปลูกได้ประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ กำลังงามเลยนะครับ ส่วนไม้ป่าสองปีแล้วครับ
ต่อไปนี่คืองามแต่บาน
ไม้ป่าสองปี ไผ่สร้างมวลหนึ่งปี
เอกให้กำลังใจเหรอ ฮะ เอกมาให้กำลังใจแม่เหรอ
มะลิตัวนี้มันตายแต่ว่าคงใบ
ฮะ
มะลิ ตัวนี้ว่ามันตายบ่มันบ่คงใบ
จริงๆแล้วเราก็สามารถจะตัดหญ้าเองได้นะครับ แต่ว่า เราอยากจะถอนนะครับ เพราะว่า อยากใช้เวลาว่างครับ ช่วงเย็นๆ ไม่ได้ทำอะไรก็ ชมสวนไปด้วย พักผ่อนไปด้วย ก็มาถอนหญ้ากันครับ
โอ้ย มากับมานอนเฝ้ากันเว้ย จังไหนนี่ ฮะ พระเอกมานอนเฝ้าได้วะ
เดี๋ยวเราเฝ้าเหรอ
แล้วก็จะเตรียมที่ไว้สำหรับปลูกพริกมะเขือครับ ตามแถวต้นไม้อะแถวไผ่
ทำงาน อันเนี้ย
ในระหว่างกลางตรงที่ไม่มีต้นไม้ไม่มีต้นไผ่ครับ
มานอนเฝ้า กินแรงเพื่อนแท้วันนั้นก็กินข้าวด้วยกันอยู่ ตัวนี้ดินกำลังงามเลย
อืม
ดินดำ ตรงนี้มีผักหวานหรือเปล่า
บ่มี
อันไหนมี
มีดอก
ก็เอาออกมาให้ด้วยนะ
ถ้ามันแน่ใจก็เบิ่งละ
อืม ใช่ดินกำลังงาม
ช่วงที่ต้นไม้ยังไม่โต
เปิดออกเบิ่งกันนะ
แสงยังไม่คุมมาก
เออ เป็นตะมันเลยเนี่ย
ก็สามารถที่จะปลูกพริกได้ครับพริกเขาจะชอบร่มแบบร่ำไร
ลองส่งไปเป็นสี
นี่ก็จะปลูกงามอยู่เลยเนาะพริกเนาะ
งาม มีน้ำกันได้ทั้งหมด
มีน้ำใส่ สปริงเกอร์มันก็งาม
ที่มันอาจจะมีอีกต้น มันอยู่โคน ต้นนี้ขุดไปขุดโคนมันนั่นโคนเออโคนสูงโพด
ขุดปลูกใหม่เหรอ ขุดปลูกหลุมเก่าได้บ่
ได้แต่ว่ามันโค่นถึงโค่นเนาะ
เหรอ มันต้อง มันต้องขุดปลูกใหม่
บ่ขุดก็ได้หมายความว่าเรากวาดดินว่าโค่นมันนั่นมันอีกที่นึงแหละ
อ๋อ
เอาหญ้าโปกไว้ก่อน ย่ำย่ำเขาก็ เขาก็พรวนดินไปใส่มันนิดนึงแค่นั้นพอไหม
อ๋อ
หาถุงมือมากัน
แต่แม่นได้เฮ็ดตากแดดนี่เฮ็ดบ่ไหวเดะนี่
ที่สวนเราจะไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ เราจะไม่กำจัดหญ้าโดยการใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นครับ อย่างมากก็แค่ตัดครับ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัด
มาลูกรอพ่ออยู่นี่ พ่อไปเอาถุงมือเฉย
เป็นหญ้า หญ้านี่เป็นหญ้า หญ้าแห้วหมูนะครับ เขาเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ แต่หญ้าใบของเขาก็เป็นปุ๋ยได้ดี
รุ่นโป๊ะๆเข้าไว้แล้วค่อยให้หญ้ามันเน่าแล้วค่อยกวาดมาใส่ก็ได้ โป๊ะก่อน
โอ้ดินเนาะอ่อนซ้อนค่ะ สั่ง
ดิน ดินกำลังงามครับ ดินกำลังงามดำดี
ดินตรงนี้ไม่เคยไถครับ ไม่เคยไถเลย
เออ เตรียมไว้ปลูกพริก
ดินกำลังดำดีเลยครับ ต้นไม้สองปีไผ่หนึ่งปีครับ
จริงๆ
งามมากครับผม
แต่ถ้าเราลกหญ้าที่มันบ่จำเป็นต้องนั่นก็ได้แค่แค่เราพรวนๆนี่สิปลูกแค่นั้นพอ
แม่นใช่ ปลูกเพื่อนพวด
หลุมแล้วสิปลูกแบบยกๆๆ
แม่
แต่ก่อนที่ตรงนี้นะครับ
ๆโครงสร้างน่ะ
เราก็
บ่จำเป็นก็ต้อง
ปลูกฝรั่ง
ถอนหญ้า
ใช่เปลือง
กิมจูนะครับ ปลูกฝรั่งกิมจูประมาณ สามร้อยต้นครับ
มัน
แต่ปรากฏว่าการปลูกฝรั่งนี้ก็
ต้นยางก็กำลังงาม
ดูแลยากครับ
โอ้ยมันสบายปานหมาแท้
หญ้าเหี่ยว หญ้า
เพราะว่าฝรั่ง
เอิ้นหยังงั้นเนี่ยเหี่ยวหมูบ่
เขาอาจไม่ชอบ
เอออย่าแหวหมู
ไม่ชอบต้องต้องยกภูครับ ยกภูอย่างเดียว ยกภูสูง แล้วเราไม่ได้ยกครับ ทีนี้พอหน้าฝนฝนตกชุบหนักๆก็ทำให้รากเน่าครับ
พวนพวนตามซ้ายเลย
ตายหมดเลย
กำลังสวยกำลังร่มรื่น
แล้วดินนี้ดินตรงนี้มันเป็นดินทรายด้วยครับ
ไผ่ก็กำลังงาม
เป็นดินทรายร่วนปนทราย แล้วก็
มันก็น่ายางค่ะ
บ้านผมเรียกว่า
แปลก
มันหึมครับ ก็ทำให้รากเน่าตายหมดเลยนะครับ
ดินน่าจะดีก็ส้นทั้งเทิงอยู่เนาะ
หลังจาก ปลูก หลังจากที่เราปลูกฝรั่งไม่สำเร็จแล้วก็มาปลูกกล้วยครับ
ยางนาหนึ่งปี
มีกล้วยน้ำว้า กล้วยหอมกล้วยไข่ต่างๆครับ
ปีที่สองมันสิสัตว์
แต่ก็พอตกแล้งครับ
ครบปีไป
ตกหน้าแล้งมาก็
ปลูกผลที่แล้วนี่
แม่นปลูกคนบางหนึ่ง
ไม่ได้ผลครับ
ครบแล้วล่ะ
ก็เห็นเท่าที่เห็นนี่นะครับ ต้น ต้น ต้นกล้วยที่เหลือก็อยู่ประมาณนี้ครับ เราก็เลยตัดสินใจปลูกไผ่กับปลูกไม้ป่าครับ ตรงนี้ปรากฏว่างามครับ
ก็ไปผัวขี้เดียนมันมีหลายขนาดนั้น
อืม
ปรากฏว่างามได้ผลครับ แล้วก็เริ่มเป็นร่มครับ ตอนนี้ก็ทำงานได้โดยที่ไม่ต้องแดดไม่ต้องร้อนแดดมากครับ
เฮ็ดเพิ่นปลูกอ้อยแล้วแดดนี่เพิ่นเนาะ แดดให้ กู้มันก็แดดโอ้ยผู้ขาเฮ็ดบ่ไหวดอก
ต้องปลูกหม้องใดมีรูน้ำ
อืม
พอดีปลูกข้างต้นไม้เลยพริกก็ได้อยู่ดอกต้นไม้บ่ทันใหญ่
ใส่หลุมละอันนี้ได้บ่
หลุมละสองต้นก็ได้
เออ
หลุมละสองต้น
พอสิได้มีบักพริกส่ง
เพราะว่านำต้นไผ่บ่ได้ต้องเป็นต้นไม้อย่างเดียว
เออซุมนี้บ่มีผักหวานแม่นบ่
บ่มีบ่มีบ่ได้แหนมมามีแต่แถวแรกพู้นแถวสองพู้นแถวสองบ่มี
อ๋อ พะยุงเราก็กำลังงาม
งามเอ้ายอดอั่นบักฮอกกานีข้อยลวกนี่เดะน่ะ
ช่วงจอดเปลี่ยนไป
ไอ้สร้างมนต์หนึ่งปี
อืม
ไปอยู่ไปอยู่ข้างดูไอ้สร้างมนต์หนึ่งปีงามสวยครับ
เปลี่ยนแน่เลยดิเคบ่
อืม
โอ้ยอด
แต่ว่าหยังมันบ่ทันสุดมันสิหักจริงๆเจ้าลกเฉพาะต้นใดที่มีไอ้ต้นไม้ก็ได้หม้องต้นไผ่บ่ต้องลกมันก็ได้หรือจั่งใด
ก็ลงไปมันก็เฮ็ดงานมันก็สิแล้วเป็นแนว
เพื่อความงามบ่ อือก็แล้วแต่ซั้น
นี่บ่ยากดอกเฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็แล้วดอกมันบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้มื้อเดียวเนาะ
ก็แล้ว ก็แล้วแต่อู้แง่น้อยแง่น้อยก็หลายแง่ก็กำลังแพร่พันธุ์
เราเฮ็ดให้มันสวยงามแหมใส่ประโยชน์ได้พร้อมแหมถึงว่าให้มันพอย่างมาชมจั่งซี้นะยามเรามาชมมันก็จะเดินได้สะดวกเออเห็นว่ามันก็เปลี่ยนเนาะ
อันนี้กล้วยหอมตัวนี้มันบ่งามดอกอยู่บนไผ่
มันขุดมันออก
มันบ่คุณล่ะอุ้ยปลูกย้ายไปใส่กับไอ้
ปลูกแต่กล้วยน้ำว้าก็พอสิ
อืม
มาลูกมาพระเอกไม่มีเพื่อนเล่นเหรอโอ้ยลูกหลานข่อยบ่มีหมู่เล่นมาโอ้ยคำแพงมานอนลงลูกนอนลงเด้อนอนลงโอ้ยน้องบ่มีหมู่เล่นมาก็ต้องการเพื่อนตอนนี้ไปไส หาหม้องนอนเลย จน เฮ็ดออกมันก็ย่างได้ตัว
กล้วยตานี่
อืม
กำลังงามเพื่อน
ใส่ใบกำลังแจ่มเอง ห่อข้าวต้มนี่เราบุญออกพรรษานี่แหละ แล้วลูกค้าก็สั่งตอง มันลกง่ายก็อยากลกไปเบิดนั่นล่ะ มันถอนง่ายไหม ถอนเรียนไป
เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับหญ้าเหี้ยวหมูนะครับ ปุ๋ยดี
ว่างเว้นจากการขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวแกงก็มาถอน
จริงๆแล้วหญ้าเขาก็มีประโยชน์มากเลยนะครับ ช่วยคุมหน้าดินให้ แห้งช้าลงมีความชุ่มชื้นนานขึ้น ต้นไม้ก็โตเร็วขึ้นครับโตที่ดีขึ้น
อืมรับอย่างงาม
ไม่ถอนก็ได้นะครับไม่ตัดก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะรกหน่อยแต่ถ้าเราตัดไงไม่นานเขาก็งอกใหม่เหมือนเดิมครับ
อืมผู้ใดดึงนะสะอ่อนนะ
ส่วนที่เราตัดลงไปมันก็จะกลายเป็นปุ๋ย ให้กับต้นไม้เหมือนเดิม อีกอย่างหนึ่งเราอยาก ให้ที่ตรงนี้มันดูสะอาดสะอ้านหน่อยครับเพราะว่าเราชอบมานั่งเล่นมาเดินเล่นแถวนี้ครับ แต่อีกหน่อยก็คงไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าต้นไม้เขาก็จะคุมหมดแล้ว
เราเป็นขาดความอบอุ่นจั่งใดบุเดี๋ยวนี้เรามาอยู่ใกล้เพื่อนแหมปกตินางสิบ่อยู่ใกล้เพื่อนเดะ
ไม่อยากกับปลูก
เออ
แค่ไม่ไม่อยากกับปลูก
เอออาจจะแม่น
ไม่อยากกับปลูก
อืมแม่นอยู่ดอกแม่นอยู่ดอก
อยู่ใต้คนสิอุ่นใจก็
เนาะ เออเราหาที่พักพิงเนาะ
อืม
สงสัยสิแม่นเลาจั่งมาอ้อน นั่นเห็นบ่
เขาจูบต้นต้นไม่อยาก
เออ ก็ว่าอยู่นางคือมาอ้อนผิดปกติวะ โอ้ที่ใดได้ ปกติเธอสิมาอยู่จั่งซี้ติเนาะ
ที่ตรงนี้เคยปลูกฝรั่งนะครับ แต่ตายหมด
ไม่ ไม่เหลือสักต้น
ฝรั่งสามร้อยต้นไม่เหลือสักต้น
แต่ละต้น ฝรั่งใส่แดงใช่ไหม ปีนี้ครูต้องตอนหน่อยเด้อครู ปีหน้าเหรอ ฝนปีหน้าเหรอ
ตอนหน้าแรกได้ที่ดาวิน้ำน้ำแพงขึ้น ตอนช่วงนี้ได้อยู่
ตอนได้มาสู่อัน
ตอนเราลงทอ
ตอนได้มาสู่อันบ่สู่อันเป็นสู่อย่างบ่
เออปลูกแค่ทอ เหลือต้นหนึ่งมันที่สวนพันธุ์ แต่มันเป็นพันธุ์แท้บ่ใช่เลยหา หน่วยบ่ใหญ่มันบ่ได้ปุ๋ย
อืม มันก็มีปุ๋ยธรรมชาติอยู่เด้ใบไม้ทับถมอยู่นี่
เฮ็ดดินดำงามๆมานี่
เนาะโอ้ปลูกบักพริกคือสิงาม
น่าจะปลูกได้มันน่าจะได้ ปลูกพริกหลุมละ ถ้าถ้าปลูกจั่งซี้น่ะระหว่างแถวเนี่ย มันน้ำบ่ฮอดแต่ว่าแต่ว่าก็สิได้อยู่เพราะว่าถ้าถ้าเราปรับสปริงเกอร์มาสิมันก็น่าจะได้อยู่
เออ
ขอบคุณทุกๆท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชม
อืม ปลูกระหว่างเกก็เบิ่งก็เบิ่งไอ้ไอ้หม้องเราเจาะน้ำออก
ฝากกดไลค์ กดติดตามและก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ
อันนี้ก็อีกนิดนึงมันเนาะ
เออยับมาจากหม้องน้ำจั่งซี้ก็สิอยู่ประมาณซี้
ขอบคุณทุกท่านครับที่มีหัวใจสีเขียวเหมือนกัน
สิได้หลายเติบเลยนี่
พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ไปปลูกอยู่โพนแบบบ่รอดเนาะ ดินแข็งแบบนี้นะ
แข็ง
ทานตะวันฟาร์มเรียกอีกนามไรทานตะวัน
พอแล้งมาดินนางแข็งอะ พอนั้นก็เละบ่บ่เวิร์ก เราก็สิขุดไปปลูก
THANTAWAN Farm เรียกอีกนามไรทานตะวัน THANTAWAN Farm ตั้งอยู่อยู่บ้านทานตะวัน ตำบลนาคำอุบลราชจังหวัดขอนแก่นและทุกคนทุกท่าน
โอ้ใหญ่เลยเนาะ
ตั้งชื่อว่าไร่ทานตะวันแต่ไม่ได้ปลูกดอกทานตะวันเพราะเราปลูกผสมผสาน
ดีแต่ว่าเฮ็ดได้ห่มเท่านั้นล่ะ บ่แดด
เมื่อยแต่แปลน
พืชเชิงเดี๋ยวเราเข้าไปแล้วกันพริกมะเขือตะไคร้ข้าวหัวมันปลูกสมุนไพรพืช
ถอนเอาก็ได้ไม่ต้องตัด ค่อยๆทำวันละนิด
อืม
ตับพื้นบ้านเราปลูกกล้วยปลูกมะม่วงไว้ทานปลูกไม้ป่าที่เอาไว้สร้างมาพยุงพยอมะขามโมไม่แดงเกล็ดแดงราชพฤกษ์ไม้สักทองประดู่สาทรมะหอกกานียางนายางแดงตะเคียนทองสะเดาต้นพฤกต้นกามปูยางเฮียงยางครูไม่มะริกกระทิงเทพา
วันนี้กี่แจ่มใส
นวลสีกับพี่นางนวลกับพี่เขาควายไม่เต็งไม่รังไม่ชิงชัน
ได้หลายเด้เนาะมื้อนี้เนาะ
หลาย
เชิญเชิญทุกท่านแวะมา ถ้ามีเวลาก็เชิญมาเยี่ยมมาชม
ก็สิฮอดวันที่ยี่สิบก็สิได้หลายอยู่เราอาจจะได้ล็อกทุนนำก็ได้
เรามีคาเฟ่รับตามนิยมรับรองสุขสมเพราะมีทั้งอาหาร
ก็บ่ซัวแล้วน่าจะบ่ได้ว่างมาลงคุมื้อ
เออ ก็ยังว่าล่ะ
ไผ่หนึ่งปี
อวดได้เลยนี่อวดโฉมเลาได้เลย
งามขนาดเลยครับ
THANTAWAN Farm เรียกอีกนามไรทานตะวัน
สวย สวย
THANTAWAN Farm เรียกอีกนามไรทานตะวัน
เดือนตุลาแล้วยังออกหน่ออยู่
THANTAWAN Farm ตั้งอยู่บ้านทานตะวัน
หมดแรงเหรอ
เนี่ยก็เศร้า
ตำบลนาคำอุบลราชจังหวัดขอนแก่นและทุกคนทุกท่าน
เอาหลุมนั้นมาแล้วเอาเอาเวิ้งนี้มาแล้ว
ไม่ได้ปลูกดอกทานตะวันแต่ว่าเราปลูกผสมผสานปลูกมะพร้าวมะขามเปรี้ยวมะขามหวาน
เมื่อยก็เศร้าเลยเฮ็ดของเจ้าของแม่เนาะอืม
ปลูกไผ่สันทนที่ลำไผ่แสนทนทาน
คุณไปเฮ็ดหยัง
ปลูกไผ่เลี้ยงไผ่กิมสูงไผ่ต้ม
บ่ได้ไปรับจ้างไผ
อืมหินแหลกก็
หวาน ปลูกผลไม้ให้มีกินตามฤดูกาล ส่วนมะนาวมะละกอก็มีไว้ติดบ้านปลูกไม้ป่าที่เอาไว้สร้างบ้าน
ดินครับดำดีขนาดกิน สุดยอดเลย ปวด
ไผ่ยุงไผ่ยอมมะขามโมไม่แดงเกแดงรักคือไม่สักทอปลูกมะพร้าวมะขามเปรี้ยวมะขามหวานปลูกไผ่สันมนที่ลำไผ่แสนทนทานปลูกไผ่เลี้ยงไผ่กิมสูงไผ่บงหวานปลูกผลไม้ที่มีกินตามฤดูกาลส่วนมะนาวมะละกอก็มีไว้ติดบ้านปลูกไม้ป่าที่เอาไว้สร้างบ้านพยุงพยอมมะขามมไม่แดงเกดแดงราชุบไม่สะท้อน ประดูสาทรมาหอกกานียางนายางแดงตะเคียนทองสะเดาต้นพืชต้นกามปูย่างเหียงย่างพลวง
ไม่เคยไถนะครับที่ตรงนี้ ไม่เคยไถเลย มันดินครับ
ไม้มะริกกระถินเทพานงสี
<laughs>
ไม่เคยไถเลย
กะพีนางนวลกะพีเขาควายไม่เต็งไม่รัน
แม่หยังมาอยู่ใกล้หมู่แท้
ไม่ชิงชัน
โอ้
เชิญเชิญทุกท่านแวะมา
แล้วถ้าบ่เอาเก้าอี้กั้นไว้ยามคืนเราก็สิไปตกอยู่พู้นล่ะ
ถ้ามีเวลาก็เชิญมาเยี่ยมมาชม
อยู่พรมเทิง
เรามีคาเฟ่